สวัสดีครับผมโอมนวัตราครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันที่หลายคนเนี่ยได้ดูคลิปไปแล้วนะครับก็คือที่ชื่อว่า DropRich Application หลายคนก็สงสัยนะครับ ข้อสงสัยต่างๆ เดี๋ยวมาตอบให้ภายใน สาม นาทีสั้นๆนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน DropRich เนี่ยนะครับเขาเป็นแอปช้อปปิ้งแล้วเขามีสินค้าเยอะฮะประมาณ ห้าสิบ กว่าแบรนด์นะครับและสินค้าที่ดีด้วยนะครับ ทีนี้ตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เขาต้องการ user ครับ ต้องการให้ user เนี่ยเข้ามาใช้แอปพลิเคชัน เพราะว่า user เหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้บริโภคของแอปพลิเคชันไปด้วยนะครับดังนั้นวันนี้เขาก็เลยรับสมัคร รับสมัครคนที่จะไปทำไปทำเงินไปสร้างรายได้กับแอปพลิเคชัน DropRich นะครับ และสิ่งที่เราจะได้นะครับคือเราเนี่ยจะได้แอปพลิเคชัน แล้วเราจะมีโค้ดส่วนตัว และเราสร้างรายได้อย่างไร ง่ายมากครับ วันนี้ DropRich เองนะต้องการ User เราก็เพียงนำพา User เข้ามาในระบบนะครับ เพื่อให้ User เหล่านั้นนะครับ ทั้งมาเป็นคนที่สร้างรายได้ ทั้งมาเป็นผู้บริโภค ก็จะอยู่ในระบบ User ทั้งหมดเลย เราก็มีหน้าที่นะครับแนะนำเพื่อนๆว่าโอเคแอปพลิเคชันนี้คุณสามารถดาวน์โหลดได้ และสามารถสร้างรายได้ได้ ง่ายๆด้วยไม่ยากเลย แค่นั้นเอง พอเพื่อนเข้ามาหลายคนถามว่ามันยากอีกไหมในการที่จะแบบโอ้พูดอะไรไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย อย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาใครดาวน์โหลดปุ๊บ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์วันนี้มีไลฟ์บริษัทเนี่ยเขา support ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน คุณก็ส่งเขาไปศึกษานะครับพอไปศึกษาเสร็จแล้วบริษัทเนี่ยจะเป็น support ข้อมูลทั้งหมดเลย โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะว่าบริษัทก็เตรียมพร้อมไว้หมดนะครับ และที่สำคัญคือบริษัทก็สามารถจะปิดการขายกับคุณได้เลยว่าเฮ้ยคุณสนใจที่จะสร้างรายได้จริง ๆ หรือเปล่านะหรือคุณสนใจที่จะซื้อสินค้าเลยหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเมื่อ user เข้ามาในระบบโดยการแนะนำของเรานะครับเราเนี่ยจะมีโค้ดนะพอเราพอเราสมัครเป็น partner เสร็จเราจะมีโค้ดนะครับ ใครดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเราก็ให้โค้ดเข้าไปนะครับเขาได้คูปอง สามร้อยเนาะคูปองส่วนลดสามร้อย และมีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้กับ DropRich Application เลย และบอกเลยนะครับกำไรที่นี่นะครับสามร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อต่อออเดอร์นะต่อออเดอร์แล้วลองลองลองดูว่าโอ้โหเราขายสินค้าที่ไหนบ้างได้กำไรถึง สามร้อย คือระบบเนี่ยเขาเตรียม support ไว้หมดแล้ว มีหน้าที่คือศึกษา อย่างวันนี้ใครสนใจผมก็บอกว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยโค้ดของผมนะ พอดาวน์โหลดเสร็จทุกคนติดต่อมา ติดต่อผมมาผมก็จะแนะนำว่าเดี๋ยววันนี้ไปฟังไลฟ์เรื่องนี้ เดี๋ยววันนี้ไปเรียนรู้เรื่องนี้ ถ้าคุณสนใจคุณสมัครเลย ถ้าใครไม่สนใจก็ไม่ต้องมาสร้างรายได้ แค่นั้นเอง ง่ายๆ เพราะว่าเราต้องการคนที่จริงจังที่จะสร้างรายได้จริง ๆ และที่นี่นะครับ User รับไม่จำกัด วันนี้ใครอยากเป็น User ใครอยากสร้างรายได้ ติดต่อผมมานะครับ ผมจะแนะนำขั้นตอนต่อไปนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ใช้โค้ดของผมและติดต่อมาครับ